นะฮะ อีกรอบหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสอง ครึ่งตัวนะครับหนึ่งสอง
จุดเริ่มต้นที่ทำให้อยากเป็น Youtuber เนี่ยมาจากอะไรครับผม
เออ
อ่ามันมาจากการที่เราเนี่ยอยากจะแชร์สิ่งต่างๆที่เราชอบเนี่ยเออออกมาเป็นรูปแบบวิดีโอมาจาก
อืม
ไม่บอก
การที่แบบเพื่อนถ่ายรูปไม่สวยเลยเราก็เลยอยากจะแชร์ว่าเฮ้ยมันต้องถ่ายแบบนี้แบบนี้แบบนี้เออช่องพี่ส่วนใหญ่จะเป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์
อืม อืม อืม
ทั่วไปเลยออกไปทำนู่นนี่นั่นเป็นบล็อกอะไร
อืม
อ่าก็คือแบบออกไปต่อยคนแล้วก็อัดคลิปลง
อย่างเงี้ยครับแล้วก็ ต่อยกันเลย
<laughs> โทษทีพี่
มึง
ดูไทยไฟท์มาโทษที
แล้วก็มีไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับการดูแลตัวเองอะไรอย่างงี้ก็มีฮะก็แบบแชร์สกินแคร์เอ่อออกกำลังกายมีบ้างเอ่อท่องเที่ยวก็ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่แล้วก็เกี่ยวกับการถ่ายรูปแชร์เทคนิคการถ่ายรูปอะไร
อ่า อ่า อ่า
อืม
อย่างเงี้ยครับ
คือผมได้ความรู้อย่างหนึ่งแล้วนะ
ว่าไงครับ
นอกจากแป้งเด็กที่แคร์ก็ยังมี skin ที่แคร์เรา
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ๆของหนึ่งในศิลปินค่าย Rookie Thailand ของเราครับผม
เฮ้ยใครอะใครอะใครวะใครวะ
มันก็คือ